สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับกล่องเครื่องมือด้านข้างผมนะครับเป็นกล่องอุปกรณ์ช่างนั่นเองแต่ทำไมวันนี้ผมถึงมารีวิวใช่ไหมทุกคนคงสงสัยเดี๋ยวนี้ที่ผมไปออกกองนะครับเวลาที่เก็บอุปกรณ์จุกจิกเยอะๆเนี่ยผมชอบใช้กล่องเครื่องมือช่างเป็นหลักผมใช้มา สองสาม แบรนด์และอันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมอยากรีวิวให้เพื่อนๆดูมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมเล็งอยู่แล้วก็อยากให้เพื่อนรู้ว่างานในสายเราเนี่ยในสาย production สายถ่ายภาพเนี่ยมันเอาไปประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้างวันนี้ก็จะพามาดูสิ่งที่น่าสนใจใครดูคลิปนี้ก็อาจจะโดนป้ายยาได้ทันทีนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการเก็บอุปกรณ์พวก production เนี่ยอาจจะต้องเก็บใน Pelican อย่างเดียวหรือเปล่าผมบอกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆได้ลองมาที่กล่องอุปกรณ์เก็บเครื่องมือช่างเนี่ยพวกเก็บสว่านอะไรพวกนี้อาจจะลืมพวก Pelican ไปเลยก็ได้เพราะว่ากล่องพวกนี้เบื้องต้นก็คือมันมีความแข็งแรงแน่นอนแล้วก็ใช้สมบุกสมบันได้คือโยนได้เลยแล้วก่อนหน้านี้พี่ชายผมก็เป็นช่างอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เห็นว่าเขาเก็บอุปกรณ์เนี่ยเขาไม่ต้องดูแลกล่องอะไรมากมายเราก็เลยลองซื้อมาดูแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ก็เลยเห็นอย่างทุกวันนี้เป็นกล่องด้านข้างผมต้องบอกเลยนะครับการที่มีกล่องพวกนี้มันดีมากๆเก็บนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะมากมายผมจะพามาดูทีละชิ้นอันเนี้ย สิ่งที่ชอบมากเลยคือมันมีล้อแล้วก็เข็นไปได้ทั้งคู่เลยอันนี้ผมซื้อตัวเสริมมานะผมจะพามาดูทีละชิ้นแล้วกันแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์ TOUGHBUILT นะครับเขาเป็นผู้ผลิตพวกกล่อง ทั้งหลายทั้งแหล่แล้วถ้าเราเข้ามาในวงการนี้นะครับอุปกรณ์เสริมมันจะเยอะแยะมากมายเราจะไม่หยุดแค่สองชิ้นหรือสามชิ้นอย่างผมตอนแรกได้มาสามชิ้นใช่ไหมก็คือลิ้นชักสองลิ้นชักสามแล้วก็นี่เราก็ไปซื้อลังมาเพิ่มแล้วเราก็ซื้อล้อมาเพิ่มแล้วเพื่อวันไหนที่ว่าเราไม่ได้เอารถเข็นคันนี้ไปผมก็จะเอาไปแค่เซตนี้คือมันสามารถ stack กันได้เรื่อยๆนะครับแล้วไอ้ชั้นล่างเนี่ยมันรองรับน้ำหนักได้ประมาณแบบร้อยถึงร้อยห้าสิบกิโลสบายๆเลยนะครับข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่ผมพักกองอะไรเงี้ยผมก็สามารถนั่งกับมันได้เลยเรามาดูกันทีละชิ้นก่อนสิ่งที่น่าสนใจก็คืออยู่ชั้นล่างเลยชั้นนี้จะเป็นสองลิ้นชักแล้วก็มีล้อนะครับผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูว่าอันเนี้ยคือรุ่นอะไรเพราะว่ามันเป็นรหัสเยอะแยะมากมายตัวเนี้ยมันเป็นลิ้นชักสองลิ้นชักที่มีล้อใช่ไหมจุดเด่นของมันก็คือมันสามารถล็อกลิ้นชักได้หรือว่าปลดล็อกได้เนี่ย ถ้าล็อกมันก็เอาไม่ออกเลยนะครับมันค่อนข้างแน่นแล้วก็แข็งแรงส่วนถ้าผมปลดล็อกนี่เราก็ดึงออกมาได้ เนี่ย ดึงออกมาได้เลยพวกอุปกรณ์ต่างๆที่แบบเก็บไว้มันก็จะหยิบใช้ง่ายอ่ะคือเราไม่ต้องถอดทั้งหมดออกมาเพื่อที่จะใช้งาน เนี่ย มันง่ายมากๆต่อการจัดเก็บนู่นนี่นั่น ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้มายี่ห้อหนึ่งมันจะไม่สามารถเปิดด้านล่างได้ แล้วเวลาที่ผมใช้เนี่ยมันจะมีความลำบากตรงที่ผมต้องถอดทุกชั้นออกให้หมดก่อน แต่พอเป็นแบบนี้เราสามารถเปิดได้เลยอะ อย่างชั้นล่างนี้ผมก็จะใส่พวกอะไรกระเป๋านู่นนี่นั่น แล้วก็มีสายไฟมีโฟกัสนะครับ แล้วก็มี wireless ภาพอะไรอย่างเงี้ยที่โยนโยนไว้แล้วก็เก็บไว้ได้เลย แล้วเวลาเราไม่ใช้เราก็แค่ล็อกชั้น มันก็จะเปิดไม่ออก มันทำให้แบบเรามี safety เข็นไปไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะครับ แบบอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมโยกอย่างนี้เลย จริงๆก็อยากทดสอบโหดๆให้ดูนะครับ แต่กลัวกล่องเป็นรอย <laughs> ช่างทุกคนที่เขาใช้เขาใช้สมบุกสมบันแบบเป็นรอยยับยับเลย แต่ผมไม่อยากให้กล่องผมเป็นรอยแค่นั้นเอง ส่วนด้านบนก็จะเป็นกล่องมันจะเป็นช่องๆ ผมก็จะเก็บพวก Magic Arm แล้วก็โฮชูอะไรพวกนี้ Magic Arm เนี่ยแล้วก็มีพวก clamp ก็แยกกันไว้เป็นสัดส่วนหมด แล้วก็มีพวกน็อตที่เราต้องใช้ประจำ ซึ่งตัวบนน่ะถ้าเราซื้อแบบปิดหมดมาอย่างเงี้ยมันจะกันน้ำได้ระดับ ไอ พี หกห้า เลย แต่ถ้าเป็นพวกลิ้นชักแบบเนี้ยสองด้านแบบเนี้ยมันจะกันได้แค่แบบละอองฝน มันจะกันแบบฝนสาดแรงๆไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตัวที่มันปิดสนิทเนี่ยกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วนี่คือการออกแบบอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆกับกล่องตัวนี้ มันจะเป็นแอ่งลงไปเห็นไหมทุกคน ไอ้ความแอ่งลงไปเนี่ยพื้นมันเรียบใช่ไหมพอพื้นมันเรียบปุ๊บผมสามารถเอาอุปกรณ์อะไรเนี่ยมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้วางพวกมอพวกน็อตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไหลออกนะครับ มันก็จะอยู่ในแอ่งนี้ แล้วเราก็ เซตอุปกรณ์อยู่บนนี้วางอยู่บนนี้หรือว่านั่งอยู่บนนี้ก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชอบ แล้วส่วนถ้าใครสงสัยว่าน้ำมันจะขังไหมไอ้ไอ้บนตัวเนี้ยฝาเนี้ยไม่ขังนะครับ เวลาที่เราเปิดเนี่ยน้ำมันจะเทออกหมดเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบ แต่ก็ลืมพูดไป ใครสนใจก็ลองไปดูได้ มันจะมีแบบลิ้นชัก แล้วก็แบบที่ไม่มีลิ้นชักก็มีนะ แบบปิดอันเดียวอ่ะ มันจะแน่นกว่าแบบปิดฝาข้างบนนะ ถ้าใครมีรถกระบะแล้วฉันคิดว่าฉันจะทุกไว้ข้างหลังเลย ก็แนะนำซื้อแบบนั้นมากกว่า แล้วก็จะพามาดูจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือการ stack เวลาที่เราจะเอาออกเนี่ยเราก็แค่ปลดล็อกตรงนี้ แล้วเราก็ยกขึ้นมาได้เลย เห็นไหม แล้วเวลาที่ผมจะล็อกนี่โยนลงไปเลยอ่ะ มันก็ล็อกแบบแล้วไอ้ตัวล็อกเนี่ยมันจะดีดกลับมา เจ๋งมากอันเนี้ยไม่เคยใช้ยี่ห้อไหนที่มันล็อกง่ายขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวทำให้ดูอีกที หรือว่าผมจะย้ายไป stack ข้างบนไอ้กล่องเง่าๆแบบนี้ก็ได้ แน่น นี่ผมก็อ่ะวันนี้อยากไปแค่เนี้ยก็เข็นไปดึงกลับมา เพราะว่าไอ้แท่นล่างเนี่ยมันก็รองรับน้ำหนักได้เยอะเหมือนกัน ซึ่งที่ผมใส่ใส่อยู่มันก็ไม่ได้เบานะ ต้องบอกก่อนมันมีแต่เหล็กอ่ะผมจะกลับมา stack ตัวนี้ เห็นไหมล็อกแบบไม่ต้องคิดอะไรคือโยนโยนไป หรือว่าเป็นตัวนี้ผมอยากจะเอาไป stack ผมก็แค่ปลดล็อกไปยกขึ้น วางไป ให้มันเข้าล็อกอย่างนี้มันก็จะล็อก วันนี้เราอยากเอาไปเท่านี้ก็เอาไป ผมชอบไอ้ข้างบนนี้มากเลยนะ เพราะว่ามันทำให้การทำงานเราง่ายเหมือนผมมีอะไรผมก็โยนไว้อย่างเช่นขาตั้งกล้อง แบต V mount อะไรอย่างเงี้ยผมก็วางรกๆไว้ได้ แบบที่ใช้ประจำหรือว่าที่รีบใช้นั่นเอง ยังไม่จบนะครับกับไอ้พวกด้านข้างที่เขาออกแบบมา ผมว่าคิดมาดีมากๆเลยนะ เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกเหมือนเหล็กฉาก ถ้าใครเคยใช้ชั้นสมัยก่อนอย่างเงี้ย ชั้นเหล็กฉากมันจะเป็นชั้นแบบรูๆ อันเนี้ยเขาช่วยเสริมความแข็งแรงของตัวกล่องใช่ไหม แบบรับน้ำหนักในด้านข้าง นอกจากมันจะช่วยเรื่องความแข็งแรงแล้วเนี่ย มันยังมีนี่เลยอุปกรณ์เสริม อย่างเช่น อันนี้ยกตัวอย่าง เป็นที่วางแก้วของเขาเลย มันก็จะเป็นแง่งมา เราก็สามารถใส่ล็อกแบบนี้ได้ โคตรเจ๋ง ล็อกขวดน้ำ ขวดน้ำไม่ขยับ ไปออกกองหิวน้ำก็หยิบมากินหมุนออก อย่างนี้ล็อกไว้ เวลาจะเอาออกก็แค่กดปุ่ม ดันออกมา หรือว่าวันนี้เอากล่องนี้ไป ผมอยาก stack กับอันนี้ โคตรเฟี้ยว อุปกรณ์เสริมอีกชิ้นหนึ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอ ก็คือด้าม มันจะมาพร้อมกับไอชุดล็อกซ้ายขวา เดี๋ยวผมขึ้นรุ่นให้ดูนะว่าแต่ละอันนะมันคือรุ่นอะไรผมจำไม่ได้ มันจะมาพร้อมกับอันเนี้ย ผมจำราคาไม่ได้ด้วย ก็กดมา นี่ มันก็จะเป็นด้ามอย่างนี้ มันคือด้ามใส่ทิชชู่ทุกคน คือเป็นโลทิชชู่ แต่ผมเอามาประยุกต์แบบใส่พวกเขาเรียกเทปกอง เราก็เอาแบบมาเรียงอย่างนี้เลย ใครไม่มีที่เข็นใช่ไหม สมมติผมเอาไปต่อกับตัวเนี้ย ผมก็สามารถแปลงเป็นที่เข็นได้เนี่ย อย่างเงี้ยลากไป อ๋อ อันนี้มันลากไม่ได้ลืม มันต้องเป็นตัวนี้ มันต้องไป stack กับตัวนี้ถึงจะลากได้ อันนี้มันมันเป็นล้ออยู่แล้ว อันนี้ผมสาธิตให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นภาพ insert ให้ดูว่ามันเป็นอย่างไร เนี่ยคือความเจ๋งของมัน แล้วไม่ใช่แค่ว่าเราสามารถทำได้แค่ด้านหน้า คือเราจะยกมาอย่างนี้ จะมาที่ด้านข้างกับด้านหลังก็ได้ เราก็แค่หดมันลงอย่างเงี้ย แล้วเราก็มา stack ด้านข้าง จะไปห้อยด้านข้าง ห้อยข้างหน้าได้หมด คนออกแบบแม่งออกแบบมาเก่งมากๆ แล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ ในจุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูลิ้นชักสาม ลิ้นชักสามเป็นเหมือนกันเลยระบบล็อกเหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็มีหูด้านข้างมาให้สำหรับยกอย่างนี้ ต้องบอกก่อนนะว่ายกคนเดียวก็มีเหนื่อยอยู่เหมือนกัน ถ้าเราใส่ของแบบเต็มทุกชั้น เพราะว่าของที่ผมใส่มันก็ค่อนข้างหนัก มีแบตเตอรี่ แอล พี เอ็น พี อะไรพวกเนี้ย จอนินจา ก็เอามาใส่ในนี้ จัดได้ตามใจเราเลย แล้วก็ไอ้พวก พวกเขาเรียกที่กั้นเนี่ย เขาจะแถมมาให้ในกล่อง คือเราสามารถ custom ตามที่เราใช้งานได้เลย ค่อนข้าง flexible หรือว่าใครจะเอาพวกนี้ออกไปแล้วเอาโฟมมาใส่ custom เองก็ได้ อันนี้คือข้อดีของกล่องพวกนี้ เนี่ยผมก็แบ่งเป็นช่องไว้ใส่ อันนี้ก็เมาส์ พี แอล อะไรเงี้ย ด้านล่างก็จะเป็นแบต V-mount กับตัว plate อย่างเงี้ย full plate base plate อะไรพวกนี้ ก็แบ่งไว้เลยตามที่เราต้องการ แต่ไอตัวสามลิ้นชักเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มล็อกนะครับ แต่มันจะล็อกเหมือนล็อกประมาณนึงอยู่แล้ว ซึ่งเวลาเราเทไปอ่ะมันมันจะไม่ล้มอยู่แล้ว เนี่ย เห็นไหม ซึ่งต้องบอกนะว่าที่ใส่ของอยู่มันไม่ได้เบานะครับ มันหนักประมาณนึง แต่มันไม่ไป นี่เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลยว่า เอาตัวนี้มาใส่ด้านข้าง จึ๊บเห็น เห็นไหม มันไปยกได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการเลย อีกตัวหนึ่งก็คือล้อเข็นด้านล่าง อันนี้ผมก็ชอบเหมือนกัน คือวันไหนที่ผมไม่อยากได้อะไรใหญ่ๆผมไปแค่นี้ไง custom ไปตามที่เราใช้งาน อ่าเราใช้อะไรบ้างวันนี้เราก็แค่ย้ายมานี่ ผมไม่เอาล้อข้างล่างไปเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่ อย่างเงี้ยก็ไปได้ ไปในรถคันไซส์เล็กก็ได้ ล้อเข็นด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวล็อกมาให้ สมมุติว่าใครไม่อยากเข็นตลอดอยากล็อกไว้ก็แค่เหยียบล็อกเลยมันก็เข็นไม่ได้แล้ว เห็นไหม ล็อกได้สองด้าน เวลาปลดก็แค่งัดขึ้น อาจจะต้องใช้มืองัดอย่างเงี้ย ก็เข็นไปได้ ฟึบเงี้ย อ่า แล้วให้ดูด้านหลังล้อที่เขาออกแบบมา อาจจะสับสน เดี๋ยวผมย้าย ย้ายดีกว่า แล้วประเด็นคือเราสามารถ stack ได้หมดเลย ด้านหน้าด้านหลังไม่จำเป็นต้องแบบหน้าอย่างเดียวเห็นไหม ว่าปุ่มล็อกไปอยู่ด้านหลัง เนี่ยผมก็จะย้าย stack เดี๋ยวคนงงว่ามันคือชิ้นเดียวกันเหรอ มันคือคนละชิ้นหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมสามารถ stack แล้วก็เหลือแค่ด้านล่างได้ แล้วด้านล่างมันก็จะเป็นด้ามอย่างนี้ กดบีบออกได้ เนี่ยมันก็จะ โยกโยกนิดนึง อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ถ้ามันไม่โยกมันอาจจะดีกว่านี้ แต่ถามว่ามันโยกมันพังไหมมันไม่พัง มันแค่เป็นความรู้สึกที่แบบ เอ๊ดูไม่มั่นคงหรือเปล่า แต่จริงๆแข็งแรง แล้วเราก็สามารถถอดออกได้ ด้วยการปลดตรงนี้ ปลดด้ามออกมา เห็นไหม มันก็จะเหลือแค่กล่องด้านล่างแล้วนะครับ ผมชอบระบบของ TOUGHBUILT มากเลยนะ มันเป็นกล่องอุปกรณ์ช่างที่ผมชอบที่สุดแล้ว ชอบในระบบชอบในความเท่ของเขาเนี่ย ผมก็บิดกลับมาได้สบายนะครับ แล้วก็ให้ดูล้อว่ามันมีความใหญ่ เห็นไหมพอมันใหญ่แล้วอะเวลาเราเข็นไปตามดินหรือว่าขึ้นบันไดเนี่ยมันขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวจะมี insert ให้ดูนี่เห็นไหมล้อมันลอยแล้วเวลาผมงัดขึ้นบันไดผมก็สามารถ ขึ้นได้ด้วย ถ้าใครทำกองใหญ่ๆเนี่ยแล้วมีผู้ช่วยหรือว่าต้องการที่จะเก็บของหรือจัดของให้เป็นระเบียบเนี่ยผมแนะนำเลยนะว่าลองแวะมาดูกล่องเครื่องมือช่างแล้วคุณจะติดใจ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งกล่องพวกเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยมันสามารถ custom เพิ่มได้นะครับ เขาจะมีพวกพลาสติกอะไรมาให้เราแบ่งอยู่แล้วตามสไตล์เขาเลย นะไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วมันจะแบ่งยังไงดีก็ ชอบแบบไหนก็แบ่งแบบนั้นเนี่ยแบบที่กั้นอย่างเงี้ยมันรื้อออกได้หมด ซึ่งผมรื้อไว้เป็นช่องแนวยาว เพื่อที่ว่าจะใส่พวกไฟนู่นนี่นั่นแบบไฟเล็กๆอย่างเงี้ยหรือว่าด้ามจับโลนินอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ในเนี้ยมันทำให้เราเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วเราก็รู้ว่าเราเก็บอะไรไว้ที่ไหน แล้วก็อุปกรณ์เรา safety มากก็ประมาณนี้ทดสอบเรื่องความแข็งแรงนี่เดี๋ยวลองขึ้นไปยืน จริงๆมันก็ไม่ควรยืนหรอกแต่มันก็ขึ้นมายืนได้แบบเนี้ยเห็นไหมมันค่อนข้างแข็งแรงเลย ราคาจะค่อนข้างแรงประมาณนึง แต่ก็ผมว่าถูกกว่าพวกเพลิแกนแน่นอนเพลิแกนหรือว่าอะไรพวกนี้โอ้โหใบเล็กแค่เนี้ยหมื่นกว่าบาท ถ้าอันเนี้ยมันซื้อตอน Shopee หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆสะสมไปก็ได้ไม่ต้องรีบซื้อทั้งหมด แต่ผมส่วนตัวคือ ผมชอบนะ รุ่นนี้ TOUGHBUILT สุดยอดแห่งนวัตกรรมการ stack ผมชอบที่สุดเลยคือเรื่องไอ้ stack ซ้อนกันแบบฉลาดมาก แง่งล็อกของมันคือทำมาดีอะชีวิตง่ายขึ้น แล้วก็ลูกเล่นเยอะอุปกรณ์เยอะของเสริมเยอะไม่มีจบแน่นอนนะครับ ถ้าเข้าวงการนี้ โอเค